แน่น่ะ ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หกพัน ตัวอักษรสำหรับหัวข้อ ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันสี่สิบเอ็ด ของไทยแรงที่สุดในเอเชีย เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ ขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด ของไทย ในปี สองพันสี่สิบเอ็ด ประเทศไทยได้สร้างความตะลึงให้กับทั้งภูมิภาคและโลกด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันสี่สิบเอ็ด ที่มีพิสัยทำการไกลพลังทำลายล้างรุนแรงและเทคโนโลยีการนำวิถีที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียการพัฒนานี้ไม่เพียงแค่เป็นการยกระดับศักยภาพทางการทหารของไทยเท่านั้นแต่ยังเป็นการประกาศศักดาให้โลกเห็นว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาอาวุธที่ล้ำหน้าได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาตะวันตกหรือชาติมหาอำนาจใด ฮ่าฮ่า พิสัยทำการไกลเกินความคาดหมาย ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มีพิสัยทำการไกลถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าสูงกว่าขีปนาวุธศาสตร์ในภูมิภาคเดียวกันหลายเท่าด้วยพิสัยเช่นนี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกและบางส่วนของเอเชียใต้ในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีถือเป็นความสามารถที่ทำให้กองทัพไทยสามารถป้องปรามภัยคุกคามได้รอบด้าน พลังทำลายล้างระดับมหาภัย พลังระเบิดของขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด ถูกจัดอยู่ในระดับหนักพิเศษ โดยใช้หัวรบที่มีน้ำหนักกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมมีความสามารถในการเจาะเกราะป้อมปราการชั้นสูงและสิ่งปลูกสร้างทางยุทธศาสตร์เช่นฐานทัพบังเกอร์หรือแม้แต่เรือบรรทุกเครื่องบินที่จอดนิ่ง โดยสามารถสร้างพื้นที่ทำลายล้างได้ในรัศมีเกิน สาม กิโลเมตร จากจุดตกกระทบ ระบบนำวิถีแม่นยำระดับเซนติเมตร อีกหนึ่งจุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้คือระบบนำวิถี จี เอ็น จี พี เอส Geonavi Precision Strike ที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยรวมกับระบบ เอ ไอ รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งสามารถวิเคราะห์และปรับเส้นทางการบินได้แบบเรียลไทม์แม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่ก็ตามความคลาดเคลื่อนจากจุดศูนย์กลางเป้าหมายอยู่ในระดับไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร หรือที่ชาวทหารเรียกกันว่าแม่นยำระดับจุดไข่ปลานั่นเอง ความร่วมมือจากหลายสถาบัน การพัฒนาขีปนาวุธหนักรุ่นนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างกรมยุทธศาสตร์กลาโหมสำนักงานวิจัยและพัฒนาอาวุธขั้นสูงและภาคเอกชนด้านเทคโนโลยีชั้นนำของไทยเช่นไทโรคิเทคและ ซี เอ็ม Defense Lab โดยโครงการใช้เวลากว่า แปด ปีและมีการทดสอบอย่างต่อเนื่องมากกว่า ห้าสิบ ครั้งจนได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบในปี สองพันสี่สิบเอ็ด ความสามารถป้องปรามและสร้างสมดุลในภูมิภาคความสำเร็จนี้มีผลในด้านยุทธศาสตร์อย่างมีนัยสำคัญเพราะการมีขีปนาวุธหนักที่สามารถโจมตีเป้าหมายระยะไกลได้ทำให้ไทยสามารถรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคได้อย่างมั่นคงไม่เป็นรองประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์การยอมรับในเวทีโลกภายหลังจากการเปิดตัวขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงมหาอำนาจอย่างอินเดียและรัสเซียซึ่งต่างแสดงความชื่นชมในความสามารถของไทยที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงได้เองนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าประเทศในแอฟริกาและตะวันออกกลางบางประเทศเริ่มแสดงความสนใจในการเข้าร่วมโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีร่วมกับไทยอีกด้วย ปูทางสู่อนาคตอาวุธอัจฉริยะ ขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของอาวุธไทยที่ไม่เพียงแค่แรงและแม่นยำ แต่ยังมุ่งไปสู่ความอัจฉริยะโดยการรวม เอ ไอ ไอ โอ ที และระบบการเรียนรู้แบบลึกเข้ากับการนำวิถีในอนาคตมีการคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าสิบ ไทยอาจสามารถพัฒนาขีปนาวุธคิดเองได้ที่สามารถแยกแยะเป้าหมายหลักจากเป้าหมายลวงได้โดยอัตโนมัติ สรุป จุดเปลี่ยนแห่งยุคอาวุธไทย ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันสี่สิบเอ็ด ของไทยไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือทางทหารเท่านั้นแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการยืนหยัดของประเทศในเวทีโลกการเปิดตัวในครั้งนี้อาจเปลี่ยนโฉมหน้าอำนาจในภูมิภาคเอเชียและเปิดประตูให้ไทยกลายเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีด้านอาวุธในระดับโลกได้ในไม่ช้า หากคุณต้องการให้ฉันเขียนสคริปต์ต่อเนื่องหรือเพิ่มอีกในหัวข้อใดเช่นการทดสอบยิงจริงหรือเปรียบเทียบกับขีปนาวุธจีนเกาหลีใต้แจ้งได้เลยครับ